น้องเอ้ยสูตรเพ่นนี่คักขนาดเด้อพี่น้องเอ้ยสูตรเพ่นพ่นแหน่นีนนน่โบจักสิว่าจักว่าแนวไหนเบาถือตึงแต่ตีนหดเผาหมดไอ้ยพ่นอุ้ยบาทเดียวพี่น้องบาทเดียวสีเห็ดเนื้ยรอเอาป่าเด้อพี่น้อง มีห่อมห่อแต่เพิ่นก็สะเอาอันนี้ขี๊ควายนี่โอ้ยแล้วแล้วอีกทใส่ได้บ่ยะมันคือแล้วเถอะนี่นี่ยผู้ดีพอเลยก่อนเอาขี๊ควายพี่น้องขี๊ควายมันขี๊ควายหรอขี้งวงเนาะขี้งวงขี้งว นี่สูตรเพื่อนพี่น้องเลยสูตรเอาป่าที่เฮปล่อยแล้วแฮนี่น้องเอาทุนนี้กล้ามาได้มั้ยบ่เพราะันกล้าแหละตั้งได้เลยขั้นมาได้ดิขั้นมีป่ายัางเป็มีป่าสูตรหนาเพื่อนพี่น้องเลย,ยป่าไร้ครัวว่าสูตรนี้นี่ขั้นว่ามีป่าในน้องมันดับ ว่าแน่น,นแต่ว่าบุตรนี่เห็นผลง,งานหนึ่งบวกกะกันตีขั้วพี่นออ้องขั้วอุ้ยขอให้เด้อพี่น้องเององด้อผู้ใดกินเข่าอยู่แล้วม,ลมาเบิ่งมาแหวสือเอาหัวหานอีกพี่น้องหัวหานว่าสูตรเพิ่นมีห่ำมีขี่ขว้วแล้วก็มีหัวหาน อาหารหาพันส <cido> ื่อลยใส้หันเล่ยหรอเลยหรอใส่คู่เลยหรอจะได้ตาหาพันเออสือตาหาพันเีวอู้ยอาหารสุดะได้ก็ได้ อันนั้นได้เออพ่อแลๆๆเอาหลายมันโอเขอบใจขอบใจสูตรเพิ่นพี่น้องสูตรเพิ่นนี่ไปๆๆโอ้ยโอ้ยเห็หยังอมักอันนี้นสผสมแล้วนแนี่ก่อนเวหัวหัน เห็นาห้ฮมันนั่งคยเ้นบ่ไดเป็นหย่อนเป็นหย่อนยังกะวะบ่คนูนี้บ่ได้เลยหย่อมหย่อมหย่อมนี่ละมีป่ายังเนี่ยป่าป่าเข่งป่านิ่ป่านิ่มป่าป่าเข่งป่านิ่มันเลี้ยงเป็นปีเลยดิ มันซิบวชันแปอน๋อมันป้าบริเกอร์ใหญ่ดอกโอ้ตาตาบริเกอขอดมันเหเเกือมันนกินมันเบิดชุดหนึ่งเลยไแต่ว่ามันยังเลือดิซึ่งดนลงมาเลยรู้มันมดแล้วว่าั่นยังยังอยู่เพราะว่าต้นหนามนคอนันยังแรงล้าอยู่ข้าบอ้เฮ้เฮ้เฮ้ซองนิเฮ้ขาเฮ้ตีันี้ขอลงขอลงมาให้ป้าหน่อยๆป้าหน่อยกันนานา สองลปูป้าเค้งโนงงนูนึ่งละวก็ป้าป้าไนรูหนึงโอเคน้ำรูบุบใช้เบิ่งจะปันเม้มช่องเมานี้นน่นนี่นี่เยอะเลย <laughs> ทีมทีมมันก็แตกมาลวแลวหละฮ่าหนุเจ้าจวานมันจะบ่นั่นบ่ เจ้าวานชั่วโมงว่าเจ้าวานอันนั้นก่อนนี่เนาะมันจะบูตื่นมาก่อนนะจะกระเฮ็ดกระเฮ็ดจะกระเฮ็ดก่อนใหญ่ก่อนติดก่อนหนึ่งใช่แฮมผมจะมีนี่มีนี่แฮมฮ่ทำเป็นลี่นี่บ่เฮ่มาอยู่ไปไปเอาร่องร่องร่อง พี่น้องเอ้ยพันโซ่พันโซ่สูตรนกาโซ่ป้าน้องหนูพี่น้องไปผู้น้ำจากแป้นมันมีเหอะบ่จักอยูุ่้นเยอะทิ หออัวตาใหม่เนี่ยได้เด้อแหงใหญ่ได้โอ้มีเอาลงพังถักแน่อีกเว้ยอยู่เด้อพวันนี้เด้อเออสวดพี่น้องสวดป่านี่มันแหฮอะไรนะเป็นเอาลงไปไหวอยู่ในขี้ดินเลิกบ่เลิกบ่อยู่เด้อยอย่เด้อเออสองบ่แล้ ฟังสัยงหวาฟังบอลเดียวพอะเลยครับมันจะฟังลายมันมันสิกินบอลอื่นอีกเด้มา,านแลน,บนและบอลนะโอ้ยเผาไปหาตุ่มตีนตุ่มเติร์ดสักเด้พี่น้องตีนเอาปลาปลาดุกไงโอ้ยมันเข่ามืดเฮ่สารเองแต่ว่าข้าบ่เห่ หาเบิ้งวาว่าจ enfin ki> ึงม uh> ีเรือบ่อจัาจัาจัา่แนวใสจะถือมาบ่บ่ถือมาบ่แนวใสอะไรเเออครับาเพั้าชาเดอบ่มมาเลย ออติมบ่เว้ยเว้ยจะแตกอยู่บ่บานจะสิเห็นนี่จะเสิป่าจะาสิว่นสังเถอะอ่ะใส่เบิงขึ้นมาเบิงโอ้ยกบ่ขึ้นบ่ขึ้นฮะโอ้ยอึๆๆอยู่นั่นขึ้นมาโพบาดมาพีตี้มาบดคนพี่ตี้แกไปซักพุ่น มองเกอรพิที่ขึนมองตื่นขึ้นจังเหมียนบ่เจ้าลูกน้ำโซนตีทมาแล้วเล่ลกอกล้วมาเลื่อนมันจะได้ปล่อยลงขึ้นโอ้ยโอ้ยโอ้ยซื้อเย จะเชิดเชียร์จเชิดเออใช่ผลงานสิบอกได้อยู่นี่บอบอกดอกมาหโอ้ออกขนาดตโอ้ทาทีงโอ้โู้ปุหมดเลยวันนี้วนป่านนองโอ้ยโอ้ยโอ้พ้ พอแล้วพอแล้วพอแล้วคนสีหายช่าง <c oughs> หายช่างหวานกิน้ถ <c oughs> ือออกเลยด้วยว่าน้องคนอื่นเด้ดดบอบ่เป็นแล้ะเฮนี่ <c oughs> โหดร่ะหวานป่าเนี่ยนียยพ่พอดีมือจะไปตุ่มตีนเขาซงเพราะมันปรดหยาให้มันลูกเผาอะไรก็แล้วมันก็มันก็บก้อยเป็นพื้นตี่กินมัดบ่อนี มาๆาาเอาคู่ใส่คู่คคจ้ะพนะะันคู่ย่หลูกเอาคู่น่มาเห็นนี่ย,ยมา,มาเห็นนี่เอาคู่มาแน่ลูกคูู่ด,ด้ยงบไดป่าจะว่าชงเลยนีม่มามาปุสัมา,มาชี้คำน,น,นี่นะนี่คูุ่่งนี่นะมันชีาใหญ่ช่างปดเอาขื้นมาเถืกถึงพี่ตี้ยนันแหละเปตุ่มตีนมันก็คขื้นเผาโอ้ย ี่น้องเอ้ยสูตรเพิ่นนี่คักขนาดเด้อพี่น้องเอ้ยสูตรเพิ่นพ่น,พนแฮ้นี่ยโบจักสิว่าจักว่าแนวไหนเบาๆถือตั้งแต่ตีนหดเผาหมดไอ้ยพ่อนอุ้ยบาทเดียวพี่น้องบาทเดียวทำได้ทำได้เอาบาทเดียวเนี่ยเผาเถอะคนละตั้งตัวจีนยังไ่ก่อนก็จะเถื่อนที่สุด โอ้ยจะไปตุ่มตีนเหมือนแนวนี้เลปากเกศไปตุ่มตีนเนี่นยสังจักมีปากตุ่มเลยไม่เบาพอเห็นปะ่ะโอ้โปุดแล้วแล้วพี่น้องนี่กำลังแล้วปุดแล้วแล้วนี่โอ้ยมองคนงานพี่น้องเต็มกระคุปลาปากเห็นไหยังเป็นๆอยู่พี่น้องปลาปากบ่ดินพงาพงาผางาตัวส,สามสี่นิว้ว วันนี้ไม่กินขาวเพื่อนเอื่อยเสริมาเพื่อนพี่น้องูนพูน